月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดิกเช่นเคยกับนิยายเรื่อง เมื่อผมทำสัญญาแต่งงานกับราชาภาพยนตร์เล่มหนึ่งนะ เป็นแนว comedy ก็อ่านง่ายๆนะคะ พระเอกคือสีเฉิงอินบ้านรวยเป็นดาราดังนางเอกคือน้องไปฉีเป็นเด็กบ้านมีเงินนะคะ แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยดัง จู่ๆแฟนที่คบมากลับไปแต่งงานกับสาว พอดีก็เลยมีพี่สีเนี่ยมายื่นข้อเสนอแต่งงานให้เหยียบหน้าแฟนเก่า ไปฉี่ถูกแฟนหนุ่มที่คบหากันแบบไม่เปิดเผยหักหลังด้วยการไปมั่นกับสาวอื่น ตอนกำลังคิดว่าควรหาทางเอาคืนอดีตแฟนอย่างไรดี ดาราภาพยนตร์ชั้นแนวหน้าของวงการบันเทิง ซึ่งเป็นพี่ชายของอดีตแฟน ก็มาเสนอเงื่อนไขการแต่งงานจอมปลอมแลกกับเงินค่าตอบแทนก้อนใหญ่ ไปชีตอบตกลงทันที ฉากแรกของการแสดงตัวเป็นคู่ครองของราชาภาพยนตร์ซีเฉิงอินจึงได้เริ่มต้นขึ้นในขณะที่กองทัพแฟนคลับกับชาวเน็ตต่างขุดคุยรุมยำเขาชนิดที่ไม่มีเว้นวรรค แต่ไปฉีกลัวเสียที่ไหน เมื่อรับงานแล้วก็ทำงานอย่างมืออาชีพ แสดงอย่างเข้าถึงบทบาทขั้นสุด สมจริงสมจังเสียจนราชาภาพยนตร์ชื่อดังก้องฟ้า ถึงกับใจแกว่งไปเลยทีเดียว คือหลายคนถามว่าแล้วพระเอกกับแฟนเก่าเป็นอะไรกันคะ หมายถึงแฟนเก่าของน้องไปฉีอ่ะเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ แต่เป็นพี่น้องคนละแม่ แล้วพี่สีเกลียดพ่อกับเกลียดแม่ของน้องมาก เพราะว่าน้องชายเป็นลูกของสาวใช้ แต่พี่สีไม่ใช่ แล้วเขาก็ไม่ใช้ชื่อแซ่เจียงนะคะ ใช้แซ่สี แล้วเรื่องที่พี่สีโกรธจนอยากฆ่าคนนั้น หนักสุดคือสติหลุดเลย แล้วไปฉีเป็นแฟนเก่าของน้องชาย คืออีน้องชายขนาดจะแต่งงานแล้วนะยังพยายามเที่ยวไล่เที่ยวคือกับไปฉีอยู่เรื่อยๆ นี่แหละเลยเป็นเหตุให้ไปฉีรับงานแต่งงานพร้อมกับเงินก้อนโตพร้อมกับพี่สีดาราดัง เลยกลายเป็นคู่สร้างตำนาน คู่สมการละคร ขนาดว่าผู้ชายรวยปานนี้ แต่ความหาเงินเก่งนี่เป็นที่หนึ่งอย่างไปฉี ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นแนวสุขนิยม comedy นิดๆอะเนาะของคู่ผัวเมียที่แต่งงานกันปลอมๆ จากนั้นเนี่ยอีพี่สีก็ชอบน้องโดยไม่รู้ตัว มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ดูเหมือนว่าอดีตแฟนอย่างเจียงฟางเฉินกับไปฉีจะไม่ได้บอกใครว่าคบกันนะ เพราะไปฉีเองถึงจะบอกว่าคบก็ไม่ได้สนิทถึงขั้นนอนด้วยกันอะไรทำนองนั้น ก็คือคบมา2 ปี ไปฉีค่อนข้างที่จะถือตัว แล้วก็ไม่ได้ชอบผู้ชายด้วย ไปฉีเองก็ไม่ได้ออกสาวนะคะ แมนๆสูงๆหล่อๆอะไรแบบนี้แหละ แถมเรียนมหาลัยที่สอบเข้ายาก คะแนนสอบก็ดี คะแนนตอนเรียนก็ดี ตอนที่ไปฉีรู้ว่าเจียงฟางเฉินจะแต่งงาน ก็ยังส่งการ์ดแต่งงานมาให้อะคิดดู คือจะบอกว่านางตั้งใจแต่งงานตั้งใจมั่นก็ไม่ใช่นะ คือครอบครัวฝ่ายหญิงอะเขาอยากจะได้ลูกเขยมาสืบทอดกิจการ ส่วนตระกูลเจียงก็อยากจะให้ลูกชายคนรองเนี่ยเลิกคบกับผู้ชาย ก็เลยจะให้ลูกชายแต่งงานกับผู้หญิงอะไรเทือกนี้แหละ พอไปฉี่รู้ปุ๊บก็ถามว่าแค้นไหมโดนเทแล้วหนีไปแต่งงานกับสาวจะแต่งแล้วยังมาทำก็รอก็ติกเจ้าชู้ใส่อะไรอยู่นะคือถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วอ่ะถ้ามีอีกคนก็ต้องเป็นชู้แล้วไหมคะใครมันจะยินดีเป็นชู้อ่ะเธอคือแล้วทีนี้นางก็มาหาไปฉี่แล้วถามหาไปฉี่กับห้องรูเมทใช่ไหมคะแต่รูเมทถามว่าแล้วทำไมถามหาไปฉี่ไปฉี่ก็เพิ่งขึ้นรถไปตกลงแล้วพี่สีว่าพี่สีต้องการแต่งงานก็เพื่อต้องการของบางอย่างของบางอย่างในตระกูลต้องแต่งงานเท่านั้นถึงจะได้มาแต่พอพี่สีก็แปลกนะคะแปลกยังไงเดี๋ยวนะจะมาเล่าทีหลังคือเป็นพ่อที่มีตรรกะห่วยแตกมากอ่ะ พี่สีทำข้อตกลงแต่งงานกับไปฉี่โดยใช้เงินหลักหลายสิบล้านเลยค่ะการค้าดีปานนี้ได้แก้แค้นแฟนเก่าที่เป็นน้องคนละแม่ของพี่สีทำไมจะไม่เอาละไปฉี่แต่ระหว่างทางนี้ต้องทำหน้าที่แฟนคือทำตามสัญญาว่าต้องทำในลักษณะใดอะไรทำนองนั้นน่ะแล้วเจียงฟางเฉินนะนางก็ยังหึงไปฉี่ไปฉี่ไม่สนใจก็ยิ่งหึงก็คือคำถามคือตอนนี้เจียงฟางเฉิงอ่ะแกมีปัญญาปกป้องคนของตัวเองไหมก็ไม่มี ตอนจะมาถามว่าฉีฉีได้ยังโกรธฉันอยู่เหรอเอาแฟนตัวเองจะแต่งงานแล้วตอนแรกถึงจะโมโหแต่น้องไปฉีก็รับเงินจากพี่สีมาแล้วเงินย่อมรักษาความโมโหได้ใช่ค่ะฉีฉีของพี่สีเห็นแก่เงินจะตายแทนที่จะขอโทษกลับมาถามว่านายยังโกรธฉันอยู่เหรอคือตัวเองเหยียบเรือสองแคมาเจียงฟางเฉินน่ะหักหลังนอกใจนั่นมันเหมาะสมไหมคะน้องไปฉียังด่าว่าถ้าไม่ให้ฉันโกรธจะให้ฉันกราบแกหรือไงปากแจ๋วดีไหมคะน้องไปฉี่ไปฉี่ยังถามอีกว่าแล้วนายคิดว่ายังไงล่ะรูเมทก็ไม่เคยรู้ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเคยคุยกันมาก่อนรูเมทก็เลยถามว่านี่เจียงฟางเฉิงรุ่นพี่เจียงฉันขอพูดอะไรหน่อยนะชีชีจะโกรธอะไรนายทำไมต้องโกรธนายด้วยล่ะฉันว่าฉันดูออกนะว่าแกชอบชีชีของพวกเราใช่ไหมแต่เรื่องที่แกจะมั่นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีชีล่ะ ถ้าเจียงฟางเฉิงตอบไปว่าเพราะเป็นแฟนนะสิคนรูมเมทนะคะก็คงจะคิดว่าไอ้นี่มันหมาชัดๆนอกใจและสารเลวเหยียบเรือสองแคมอะไรทำนองนั้นน่ะจากที่หมาอยู่แล้วก็จะหมาแล้วหมาเลยไม่ต้องเงยหน้าขึ้นมาเบิกฟ้าเลยรูมเมทชีชีเขาก็มีหลายคนนะคะเขาก็ทนไม่ไหวจริงๆด้วยจริงด้วยแกแอบรักชีชีข้างเดียวก็เรื่องของแกสิแกจะมั่นกับคนอื่นอยู่แล้วยังวิ่งมาตอแยชีชีอยู่อีกทำไมแล้วชีชีก็มีแฟนเป็นผู้ชายแล้วด้วยอีเจียงฟางเฉิงยังคิดว่าแฟนผู้ชายที่ว่าอาจจะเป็นตัวเองไม่ใช่สิเจียงฟางเฉิงเห็นชีชีไปกับผู้ชายเมื่อวานอีกคนด้วยแล้วนางก็เลยลากชีชีออกไปว่าออกมาหน่อยพวกเรามีเรื่องต้องคุยกันเป็นการส่วนตัวฉันเองก็มีเรื่องจะถามนายเช่นกันเมื่อวานนายไปนัดเจอใครมาผู้ชายคนนั้นเป็นใครเอา แกมีสิทธิ์อะไรมาถามแบบนี้อะเธอ ไปฉี่คือมองหน้าอีตาคนนี้แล้วผิดหวังอะแล้วการที่เจียงฟางเฉิงอะส่งการ์ดมานั่นแหละเรียกว่าไอ้โง่ ตอนนี้มาหาชีฉี่ถึงห้องพักก็เรียกว่าไอ้ชั่ว แต่พอถามคำถามงี่เง่าออกมาแบบนี้เรียกว่าไอ้โรคจิตนะคะ อีนางเจียงฟางเฉิงโกรธค่ะ หาว่าเขามีผู้ชายคนอื่นไม่เพียงแค่มีนะคะ ยังแนะนำให้ roommate ตัวเองรู้จักอีก อีนางนี่ก็กอดชีฉี่ค่ะว่า ฉันต้องได้ยินจากปากนายเอง ฉันรู้ว่านายไม่ได้ชอบผู้ชายมาตั้งแต่แรก เป็นฉันที่ทำให้นายเปลี่ยนไป นายชอบฉันได้แค่คนเดียวเท่านั้น คือแกมั่วมากและยังหลงตัวเองอีกด้วย แต่เจียงฟางเฉิงยังพูดไม่ทันจบ รูมเมทไปฉี่ก็ต่อยหน้านางเจียงฟางเฉิงเลยค่ะ เพื่อนดีมากอะน้อง support เพื่อนเก่ง แล้วเจียงฟางเฉิงนะคะ นางโกรธเพื่อนไปฉี่ซ้อมนะ นางก็ยังคิดว่าไปฉี่จะยอมทนมองให้อดีตแฟนตัวเองโดนซ้อมได้ยังไง แต่แทนที่ไปฉี่จะห้ามไม่ให้เพื่อนซ้อมนะคะ กลับบอกเพื่อนว่าพวกนายโง่หรือไง ปิดประตูห้องก่อนแล้วค่อยซ้อมสิ อย่าให้ผู้ดูแลหอเห็น โห เหนือคาดมากอ่ะ คือบทจะเด็ดขาด บทจะใจร้ายก็ใจร้ายมากจริงๆ แถมมีการซ้อมเจียงฟางเฉิงแล้วว่า ต่อไปนี้นายไม่ต้องมาหาฉันอีก เพื่อนฉีฉียังด่านะว่า ถ้าแกมาหาอีกก็รอโดนซ้อมได้เลย อีนางเจียงฟางเฉิงเลยพูดว่า แกลองดูสิว่าบ้านแกมีปัญญาชดใช้เงินหรือเปล่า แล้วบ้านแกมีเหรอคะเจียงฟางเฉิง แกก็อาศัยพ่อหรือแม่ล่ะ แล้วพี่สีโทรมาไปฉีก็กระทืบอีตาเจียงไปทีนึงนะ แล้วคุยกันหวานเชียว เสียงผู้ชายที่พี่สีโทรมา พี่สียังถามว่าเจียงฟางเฉิงไปกวนเธอเหรอ ฉีฉีเลยว่า ใช่ อีนางเจียงว่าแล้วผู้ชายคนนั้นแน่ๆ และยังจดทะเบียนกันอีก อย่าขวางนะ แต่พยายามขวางแล้วไม่ได้ ฉีฉีเลยบอกเพื่อนว่าถ้ายีตาเจียงมันจะมาเอาเรื่อง เช่นนั้นก็บอกว่าฉีฉีทำแล้วก็แล้วกัน พี่สีไปหาฉีฉีเมื่อวานนักข่าวก็สงสัยว่าพี่สีดาราดังคุยโทรศัพท์กับใครวะ แถมยังไปมหาวิทยาลัยต้าจิ่ง และยังพากันไปจดทะเบียนสมรสกันด้วย พี่สีเลยบอกฉีฉีว่าทะเบียนสมรสนายโพสต์ลงไปในเว่ยป๋อได้เลย คือว่าฉีฉีเนี่ยไม่เคยที่จะโพสต์ภาพตัวเองลงเว่ยป๋อเลยนะคะ จนตอนนี้ทุกคนเลยยังไม่รู้ว่าใครคือนางจิ้งจอกตัวจริงที่จับพี่สีแต่งงาน ช่างกว่างเป็นเลขาพี่สีจะเรียกว่าผู้ช่วยเลยก็ได้ ค่อยจัดการธุระให้รวมถึงดูแลไปฉีเองด้วย วันนี้พี่สีพาเมียจอมปลอมออกงานค่ะ ช่างกว่างก็กลัวว่าไปฉีน่ะจะทำเรื่องที่ทำให้พี่สีขายหน้า แต่ชีชีของเราเป็นเด็กเรียนเก่งค่ะ รู้มารยาทไม่ทำให้พี่สีอาย แต่กลายเป็นว่าคนทั้งโต๊ะเอาแต่มองไปฉีกัน มองแล้วหน้าแดงอ่ะเพราะภาพลักษณ์หน้าตาของชีชีอ่ะไม่ได้ด้อย หรือทำให้หมองลงเวลาที่ยืนอยู่ข้างพี่สีเลย ก็เรียกว่าหล่อเด่นมาก แถมยังเข้าวงการตามพี่สีได้อีก เสียแต่ยังเรียนอยู่นี่แหละ แล้วพอช่างกว่างเห็นนะคะ มองไปฉีนะ ปัญหาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าไปฉีจะทำให้พี่สีขายหน้าไหม แต่ตอนนี้เลขาเขาห่วงว่าเขาบนหัวพี่สีจะมีเขางอกออกมาหรือเปล่า พี่สีก็ไม่ใช่ดารา friendly ขนาดนั้นแต่ไปฉีอ่ะเขามีแต่คนชอบจริงๆ ยิ้มทีไรได้แขกตลอดเลยน้อง ตกผู้ชายได้ตลอด ผู้ช่วยพี่สีก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ ไม่ให้พี่สีมีเขางอกอยู่บนหัว หรือโดนสวมหมวกเขียว พี่สีก็เลยถาม คนที่อยู่บนโต๊ะว่าเหลียงหลันนายมองพอหรือยัง หรือยัง เขาหมายถึงมองน้องนั่นแหละ มองพอหรือยัง ไม่ได้มองหรือมองยังไม่พอ ประธานเหลียงเลยว่า มองพอแล้ว มองพอแล้ว คือพี่สีอ่ะมีนิสัยขี้หึงขี้หวงอีกด้วย พี่สีเลยบอกน้องว่า ไปฉี่ เธอบอกพวกเขาไปสิว่าฉันเป็นใคร น้องก็เลยบอกว่า สีเฉิงอินเป็นสามีของผมครับ จบไหม พอกลับมาหา roommate roommate ก็ยังบอกน้องว่า ถ้าพวกเราไม่อยู่ก็กลัวว่าเจียงฟางเฉิงจะมารังแกเพื่อน แล้วก็เลยบอกไปฉี่ว่าไม่งั้นน่ะ นายย้ายไปอยู่กับแฟนแกเลยไหม เพื่อนน้องเป็นมือชงเหรอคะ สนับสนุนให้เพื่อนมีผัวประมาณนั้น แถมยังพยายามให้เพื่อนย้ายไปอยู่กับผัวอีกด้วย ถ้ากลัวว่าเจียงฟางเฉิงจะรังแกไปฉี พวกคุณควรกลัวไปฉีจะช้อมเจียงฟางเฉิงดีกว่าไหมคะ พอเดินลงมาใช่ไหม คือปี3เขาต้องฝึกงานกันทุกคนนะคะ แล้วก็การที่ปี3จะถือกระเป๋าเดินทางลากออกจากหอในเดินออกมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติเลย แล้วไปฉี ก็คิดอยู่ว่าควรออกไปดีไหม แล้วมาเจอตัวซวยเข้า มาดักเจอนะคะ เจียงฟางเฉิงเจ้าเดิมนั่นแหละค่ะ มาดักเจอ แต่คือแบบเขาก็ไม่ได้อยากไปหาผู้ชายอะไรนะ คือเขาไม่อยากจะเจอเจียงฟางเฉิงเลยด้วยซ้ำ จนไปฉี่ให้เลขาพี่สีมารับ แล้วเจียงฟางเฉิงก็คุ้นมาก ไอ้รถคันนี้ที่ขับรถมารับน้องไปฉี่มันเป็นใคร ใช่ค่ะ รถในโรงรถของพี่สีเอง แล้วพี่เอาใจเก่งนะ ขนาดว่าแต่งงานกันแค่ในนาม พี่ยังให้เลขาโทรมา พี่ยังโทรมาอีกว่ากุญแจยังอยู่กับนิติ น้องเลยบอกว่าถ้านิติไม่เชื่อผมจะเอาทะเบียนสมรสให้เขาดูเลย แฟนเด็กของพี่สีลุกเก่งมากค่ะช่วงนี้ จะไม่กลับมาหาวิทยาลัย พี่สีก็เข้าใจนะว่าเจียงเซิงฟางเฉิงไปหาเธอใช่ไหม แนะนำสัญชาตญาณแรงมาก พี่สีเลยบอกว่ารุ่นนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะพาไปฉี่กลับบ้านไปทานข้าวกับครอบครัว แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่การทานข้าวกับครอบครัวเฉยๆ เพราะว่าตั้งใจพาชีชีไปฉีกหน้าพ่อ คืออย่างที่เล่าไปตอนต้นนะคะว่าพี่สีเกลียดพ่อมาก ส่วนสาเหตุเนี่ยก็ยังไม่ทราบ แน่นอนว่าปัญหาคือพ่อไปเอาสาวใช้ในบ้านทำเมียพี่สีถึงได้อาละวาด พี่สีมารับน้องไปฉี่ไปทานข้าวที่บ้านนะคะ ก็เลยถามว่าเจียงฟางเฉิงจะพาคู่มั่นไปทานข้าวที่บ้านด้วย เธอโอเคหรือเปล่า แล้วทำไมชีชีจะไม่โอเคล่ะคะ ชีชีเห็นแก่เงินเล่นละครกับพี่ตบตาชาวบ้านเก่งได้จะตาย แล้วพี่สีคิดอะไรก็มักจะเผื่อน้องประมาณว่าสาเหตุที่ต้องรีบจดทะเบียนเพราะว่าคู่มั่นของเจียงฟางเฉิง ย่านางป่วย ก็เลยเลื่อนเวลาออกไปเลื่อนงานมั่นอ่ะพี่สีไม่อยากจะให้เจียงฟางเฉิงมายุ่งกับน้อง คือวุ่นวายมากเรื่องของตัวเองยังไม่มีปัญญาจัดการอ่ะคิดดู ยังพยายามตามตื้อชีฉีและจะให้เขาอยู่ในสถานะอะไรประสาทไหมรีตาพ่อคนนี้นะยังเคยให้เลขามาหาชีฉีแต่ไม่ได้พบนะคะพ่อก็จะอกแตกตายพี่สีไปแต่งงานกับแฟนเก่าของน้องชายแต่ขอโทษนะลุงพี่สีไม่นับอีตาเจียงฟางเฉิงเป็นน้องค่ะแล้วดูวิธีการยั่วโมโหของชีชีนะเดี๋ยวก็นั่งตักพี่สีเดี๋ยวก็ให้พี่สีปอกเปลือกองุ่นให้กินพ่อพี่สีก็เลยด่าว่านี่มันมีดีอะไรนี่มันจิ้งจอกชัดๆมันเห็นแก่เงินเห็นแก่ฐานะแกเห็นแก่ชื่อเสียงของแกคือด่าแบบนี้และอีลูกคนใช้นั่นที่มันอัปเกรดเป็นคุณนายมันไม่เห็นแก่เงินลุงเหรอคะเป็นพ่อที่น่าชังน่ารังเกียจจริงๆคือด่าว่าลูกว่าแกมีสติหน่อยอย่าให้มันหลอกได้แล้วไปฉีดทักษะการแสดงดีเลิศเลอไม่แพ้พี่สีเลยว่าเขาเป็นแบบไหนเขาก็ดีเขาก็เป็นแบบไหนผมก็ชอบคุณคงไม่เข้าใจถึงยังไงก็ไม่มีใครดีเท่าเขาคงมีไม่กี่คนน่ะที่ดีกว่าเขาในโลกนี้หรือเขาชอบแสดงความรู้สึกตอนอยู่หน้าผมนั่นแหละคุณคงไม่เคยเห็นหรอกคุณเป็นพ่อเขาหรือเปล่าอันนี้หลอกด่าลุงไปอีกจ้าพอผัวประสวดหัวปวดหัวใจประสาทตายแตกและนางคนหนึ่งเดินออกมานางคนนี้แหละแม่ของเจียงฟางเฉิงนางพูดว่าวันนี้เฉิงอิ่นมาหานางก็เลยทำข้าวเองพี่สีก็เลยว่าดูเหมือนจะเรียกผิดนะนางก็เลยแก้คำว่าฉันรู้ว่าคุณชายใหญ่จะกลับมาก็เลยเข้าครัวเองนั่นแหละค่ะเขานับญาติกับหล่อนไหมแกเห็นไหมว่าแกเป็นแม่เขาไหม เขานับญาติกับแกไหมเขาเห็นว่าแกเป็นแม่เขาไหมหนังนี่แล้วไม่สำเนียกไม่อะไรนะก็คือเรียกสีเฉิงอิ่นเรียกเฉิงอิ่นเฉยๆอ่ะแล้วพี่ก็โมโหเลยถามว่าเรียกผิดหรือเปล่ามันก็เลยแก้ว่าคุณชายใหญ่นะคะ ลืมสถานะตัวเองหรือไงนางชนีนี่และนางก็ทำหน้าที่ลินไว้ให้นะคะตักข้าวให้ทุกคนกินพอไปลินให้น้องไปชี้ปุ๊บซีเฉิงอินเลยพูดว่าจะไปลินให้เขาทำไมเขาไม่ดื่มเหล้าดื่มแต่นมจ้าพ่อ และเจียงฟางเฉิงกลับมาคือพ่อตั้งใจจะโทรไปบอกไม่ก็ไปโทรไม่บอกไม่ทันนะว่าไม่ต้องกลับมาเจียงฟางเฉิงกลับมาพ่อก็แต่ภาวนาว่าขอให้เจียงฟางเฉิงสติดีแล้วก็คุมสติอยู่เจียงฟางเฉิงมาเห็นเต็มตาว่าไปฉี่อยู่บนตักพี่สีคือกวาดอาหารลงจากโต๊ะทั้งหมดไม่มีใครได้กินจบพ่อเจียงก็เลยพูดว่าคุณดูสิลูกชายคนรองของคุณไม่ใช่คนป่วยจิตหรือไงผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันถ่ายทอดมาจากยีนชั้นเลวของคุณถ้าผู้หญิงคนนี้มีเชื้อเลวแล้วลุงไปสมสู่กับเขาทำไมล่ะคะพูดเหมือนตัวเองดีเด่ดีเด่กว่าคนอื่นพอข้าวกินไม่ได้พี่สีก็เลยพาน้องกลับเจียงฟางเฉิงก็เลยวิ่งตามมาแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นเขาล่ะความจริงคือชิชิจะเป็นใครก็ไม่ได้จะเอาใครมาเป็นแฟนก็ไม่ได้จะแต่งงานกับใครก็ไม่ได้เพราะอีเจียงฟางเฉิงเนี่ยมันเป็นหมาห่วงก้างแล้วมันว่านายรู้ไหมเขาเกือบจะพลั้งมือฆ่าฉันแล้วพี่สีเลยว่า ต้องให้รู้ก่อนว่าตอนที่ใครคนหนึ่งรู้ว่าน้องชายที่ป่วยกระแสกระสอบกระแสมาตั้งแต่ยังเล็กและได้แม่ของเขาเลี้ยงมาอย่างประคบประหงมอย่างดีแท้จริงแล้วไม่ใช่น้องชายแท้ๆแต่เป็นลูกคนใช้ที่เกิดจากแม่คนหนึ่งเป็นใครก็คงอยากจะมีความคิดให้เขาตายนั่นแหละยังโดนด่าต่อหน้าเลยว่าแกมันลูกคนใช้อะไรอย่างนี้เจียงฟางเฉิงแสดงว่าตอนแรกที่แม่พี่เลี้ยงเจียงฟางเฉิงมา เลี้ยงอย่างดีประคบประหงมนั้นอีน้องคนนี้แต่เป็นลูกคนใช้พี่สีก็เลยสติหลุดจากข้าแต่ปัจจุบันแม่อาจจะเสียแล้วแล้วนางนั่นมันก็ขึ้นมาแทนแม่เป็นคุณนายแล้วทีนี้พี่สีพาน้องไปทานข้าวไปซื้อเพชรอะไรงี้แล้วปาปาลาเซียแกถ่ายภาพได้ก็เลยจะโทรมาเรียกเงินกับพี่สีแต่ว่าคนรับสายดันเป็นไปฉีถามไปฉีว่าแคร์ไหมไม่แคร์ค่ะมีการบอกว่าจะมาเอาเงินเหรอจะมาแบล็กเมลเหรอไม่สนใจจ้าอยากแชร์ภาพไปก็แชร์ไปค่ะเงินสักบาทก็ไม่ให้เสียหมาเลยปาปาลาซีวันต่อมาพี่สีเอาของขวัญนะคะแล้วก็เอาสัญญามาให้น้องดูสัญญารายการน่ะมันเป็นรายการคู่ perfect อะไรเงี้ยคือมันจะมีคู่แต่งงานเข้าร่วมรายการอะไรประมาณนั้นแหละพี่สีเองก็มีคนมาชอบน้องก็มีคนมาชอบเหมือนกันน้องก็ยิ้มให้ทุกคนนะแต่อีกคนที่ชอบพี่สีกลับมองว่านี่นางจิ้งจอกเนี่ยอ่อยแม้กระทั่งฉันเหรอที่จริงน้องไม่ได้อ่อยนะคะน้องแค่ยิ้มให้เท่านั้นแหละเลยหาว่าน้องอ่อยแต่ดอนน้องเล่นละครใส่ก็เลยแบบว่าแพ้เลยค่ะในการแสดงในการแข่งขันวาไรตี้คู่แต่งงานต้องเลือกบ้านใช่ไหมแถมรายการจะให้เงินทุกคนนะคะวันละกี่บาทกี่บาทกี่หยวนอะไรประมาณเนี้ยดาราที่มาแข่งก็ล้วนแล้วแต่ต้องรักษาหุ่นค่ะน้องก็เลยเลือกบ้านที่มีการปลูกผักสวนครัวปรากฏว่าคนอื่นที่เลือกบ้านมีสัตว์นะคะแต่ในบ้านนั้นน่ะมีของกินให้อยู่นอกเหนือจากนั้นน่ะถ้าอยากจะกินก็ต้องซื้อหาเองจากตอนแรกที่แฟนคลับพี่สีไม่ชอบน้องนักแต่น้องหาเงินเก่งนะโดยการขูดรีดรายการขูดรีดเงินผู้เข้าแข่งขันทุกคนแล้วประกาศว่าจะเลี้ยงพี่สีเองแฟนคลับก็เลยเอ็นดูน้องจากที่แอนตี้นะแล้วจะเข้าแปลงผักได้ก็ต้องเก็บค่าเข้าต้องจัดกันต้องจำกัดเวลาอะไรประมาณนั้นทีนี้น้องก็เลยบอกรายการว่าต่อไปคุณเชิญแขกรับเชิญมาเยอะๆนะแฟนคลับก็เลยพากันแซวว่าความหมายคือ ชีชีบอกว่าให้เชิญแขกรับเชิญมาให้น้องไปเฉียขูดรีดเยอะๆสินะหัวการค้ามากอ่ะแล้วเงินที่ขูดรีดคนอื่นได้จากการขายผักมีหลายร้อยหยวน700กว่าหยวนเลยค่ะไม่ใช่เงินน้อยๆนอกจากนั้นยังปล่อยกู้อีกเช่นให้ยืม10หยวนต่อคืน12หยวนนะคะมีคนถามพี่สีว่านายว่าไงเขาทำเงี้ยพี่สีก็เลยตอบว่าฉันก็แล้วแต่เขาก็แล้วแต่น้องอะไรประมาณนั้นแหละจนแขกในรายการคนอื่นที่บ้านมีวัวมีแกะบอกว่าถ้านายอยากกินผักถ้านายอยากกินแบบเนื้อแล้วคอยดูเถอะฉันจะขูดรีดให้หมดเลยพี่สีก็เลยถามว่าถ้าพวกเราอยากกินเนื้อคุณฆ่าแพะเป็นหรือไงล่ะก็ไม่มีใครฆ่าเป็นนะสิ ดังนั้นทุกคนก็เลยไม่กล้าฆ่าไก่หรือสัตว์อื่น ก็เลยได้กินแต่ผักโง่ๆของน้องไปฉี่นี่แหละ ใครจะรู้ว่าพี่สีอ่ะเป็นผู้ชายนิ่งๆ แล้วก็ชอบน้องไปฉี่จริงๆ คือน้องอ่ะ friendly ทำงานได้ คือทำหน้าที่คู่แต่งงานได้แถมแบบฉลาดมาก และทีนี้ในเว่ยป๋อนี่ของน้องไม่โพสอะไรนะคะ นอกจากทะเบียนสมรสผลงานของพี่สี แต่น้องเรียนเก่งมาก ก็คือเรียนมอต้าจริงเลย พวกปาปาลัสซี่นะคะ เคยไปดักแต่ไม่เคยถ่ายภาพมาได้ คนในเน็ตก็เลยพากันด่าว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ปาปาลัสซี่ไปขุดคู่แต่งงาน หรือทำข่าวใครไม่ได้เลย ก็คือไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ขนาดโทรไปแบล็กเมลพี่สียังไม่ได้เงินมาเลยคิดเอา คือฮามากนะคะ พอจบรายการปุ๊บ น้องพาคนในรายการแขกรับเชิญทั้งหมดเนี่ยไปเลี้ยงหมูกระทะ หลังจากที่ต้องกินเจมานาน แต่คงลืมไปว่าเงินที่ไปฉีมีอ่ะแล้วก็เลี้ยงทุกคนอ่ะ มันขูดรีดจากทีมงานแล้วก็ขูดรีดจากผู้ร่วมรายการก็มาอยู่กับน้องหมดเลยนี่แหละค่ะ มาทำงานแถมยังได้เงิน นอกจากค่าตัวอีกก็สุดยอดไหมคะ หัวการค้าไปไหน แล้วเกมอะไรนะฮอกกี้ต้องมาตีกันถึงได้เงิน มันจะมีคนนึงนะคะ ตีกับน้องพี่สีก็เลยตีคืน ตีจนตาคนนั้นไม่กล้ายุ่งเลย แถมหน้าช้ำไปอีก น้องก็เลยถามว่าพวกเรายังจะแข่งขันต่อไปไหมมันรุนแรงนะ พี่สีเลยว่าแข่งสิ พวกเรายังไม่ได้เงินเลย อันนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่เงินทั้งผัวทั้งเมียทั้งคู่เลยไหมคะ มันจะมีตอนนึงที่คู่แข่งโดนน้องไปฉี่ขึ้นจะเหยียบใช่ไหมคะ ผู้ช่วยก็เลยรีบวิ่งมาหาว่า ดาราของตัวเองขึ้นเทรนนะ เทรนที่ว่าคือหวังเหมียวเฟิงคนละทีมกับน้องแล้วก็พี่ฉีสีอ่ะเกือบถูกไปฉี่ขึ้นคล่อม นี่มันเทรนอะไรคะ จุดไฟในไหน้ำส้ม ในหัวพี่สีชะมัด แล้วมันตลกตรงที่ว่าแฟนคลับพี่สีมาบอกหวังเหมียวเฟิงว่า ถ้าครั้งหน้าไปฉีจะขึ้นคล่อมคุณ คุณรีบหนีไปให้ไกลๆเลยนะ อีเทรนแบบนี้ประสาทแดกแบบที่ว่านี้ ใช่ว่าทุกคนจะขึ้นเทรนได้นะคะ ส่วนอีตาเจียงฟางนะคะจะมั่นแล้วก็ยังพาคิดถึงแต่ไปฉี่คิดแต่ว่าเขาจะคิดถึงตัวเองจะแต่งงานแล้วยังไง ยังจะสามารถเอาฉีฉีกลับมาอยู่ข้างกายตัวเองได้ไหมอะไรแบบนี้ คือหล่อนต้องดูหน้าพี่ชายหล่อนก่อนค่ะ เขาจะแต่งงานไปแล้วส่วนตัวเองก็ไม่ได้โสด แล้วถามว่าแล้วตอนที่แกได้มั่นกับผู้หญิงคนนั้น แกจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น แกขัดขวาง แกขัดขืนพ่อของตัวเองได้ไหม ในเมื่อตัวแกเองยังตัดสินไม่ได้ ยังพยายามควบคุมอะไรไม่ได้ ก็ยังจัดการอะไรไม่ได้ไม่มีอำนาจ แล้วแกจะเอาเขาไปอยู่ในฐานะอะไร งานนี้นะคะ พี่สีจะมาร่วมงานมั่นด้วย แล้วนางก็รอค่ะ รอให้ไปฉีมาร่วมงานด้วย ก็รอดูว่างานมั่นจะเป็นงานปีนต้นงิ้วไหม หรืออีตาเจียงฟางเฉิงเนี่ยจะก่อเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็มารอดูฟังเล่ม2กันได้ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสามารถกดโดเนทและขนมนัทได้ ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.